สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้แม่ข้าวหอมมีภารกิจออกนอกสถานที่นะคะ กำลังจะเดินทางไปที่บ้านของพี่ต้อยนะคะเพราะว่าได้รับโทรศัพท์จากพี่ต้อยว่ามีแมวป่วยนะคะแมวป่วยในที่นี้เกือบจะทั้งบ้านของพี่ต้อยคือลักษณะของป่วยนี่ก็คือเป็นหวัดนะคะแต่ที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ก็คือแมวเด็ก3ตัวนะคะที่ป่วยหนักเหลือเกินนะคะอาการโคม่าเป็นตายเท่ากันนะคะพี่ต้อยก็เลยโทรศัพท์มาหาแม่ข้าวหอมนะคะบอกว่าได้เคยแอดมิดเด็กแล้วแล้วก็รักษาเด็กแล้วแต่ไม่หายแล้วเด็กทำท่าจะไม่รอดยังไงรบกวนให้แม่ข้าวหอมเนี่ยไปดูแลให้นิดนึงว่าจะมีทางรอดไหมจะมีการรักษาอย่างไรเบื้องต้นอย่างไรเพื่อให้แมวมีชีวิตรอดได้อยู่ต่อไปได้แม่ข้าวหอมกำลังเดินทางไปช่วยพี่ต้อยและก็เด็กๆนะคะในเมื่อทำคลิปแล้วเนี่ยแม่ข้าวหอมก็ขอพูดในคลิปเลยแล้วกันนะคะสำหรับใคร FC ท่านไหนนะคะที่จะนำแมวไปให้พี่ต้อยนะคะแล้วบอกว่าสงสารจังเลยแมวน่าสงสารแมวไม่มีที่อยู่แมวอย่างวุ้นแมวอย่างนี้หยุดการกระทำนั้นเสียนะคะแล้วก็ถ้าคุณสงสารแมวคุณก็สงสารผู้หญิงคนนี้ด้วยเช่นกันผู้หญิงที่อายุ70กว่ามีโรคประจำตัวและดูแลแมวทั้งหมด30ตัวนะคะมันเป็นภาระที่หนักอึ้ง หยุดการกระทำนั้นเถอะค่ะแล้วก็หาทางไหนก็ได้นะคะถ้าคุณสงสารคุณนำไปเลี้ยงเองก่อน อย่าเอาภาระอันยิ่งใหญ่มาให้ผู้หญิงที่อายุมากอย่างพี่ต้อยแล้วจะต้องดูแลแมวคนเดียวตัวคนเดียวนะคะแม่ข้าวหอมบอกก่อน มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์เหลือเกินนะคะแม่ข้าวหอมได้มีการคุยกับพี่ต้อยแล้วแม่ข้าวหอมบอกว่าพี่ต้อยสงสารน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแต่พี่ต้อยอ่ะ คืออายุมากแล้วแล้วก็แมวก็ที่อยู่ดูแลเนี่ยมันก็เยอะจริงๆแล้วที่เวลาป่วยทีเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ข้าวหอมบอกเป็นตัวแทนของพี่ต้อยเลยนะคะว่าหยุดการโทรมาหรือว่าหยุดการบอกว่าสงสารแมวตัวนั้นสงสารแมวตัวนี้แล้วก็นำภาระอันใหญ่หลวงมาให้พี่ต้อย มันหนักหนาสาหัสจริงๆค่ะ พี่ต้อยน่าสงสารนะคะแต่ว่าความใจดีของพี่ต้อยอ่ะปฏิเสธใครไม่ได้แม่ข้าวหอมขออนุญาตพูดตรงนี้เลยถึงบ้านพี่ต้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เบื้องต้นนะคะแม่ข้าวหอมก็จะนำกล่องตัวนี้นะคะกล่องสำหรับพ่นยานะคะแล้วก็เครื่องพ่นยานะคะเครื่องพ่นยานะคะ กระเป๋าพ่นยาเครื่องพ่นยานะคะแล้วก็ น้ำเกลือที่ใช้สำหรับในการพ่นยานะคะแล้วก็ตัวยาขยายหลอดลมตัวนี้นะคะเพื่อที่จะผสมในน้ำเกลือนะคะพ่นยาให้กับเด็กๆนะคะที่แม่ข้าวหอมกำลังจะไปให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ยานะคะยาบางตัวซึ่งยาเขาเรียกว่ายาก้างปลาเนาะตอนนี้หายากมากค่ะตลาดอยู่ซึ่งแม่ข้าวหอมก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะก็แบ่งปันให้ไปใช้ก่อนแล้วก็ยาป้ายตาแล้วก็ ยากระตุ้นภูมินะคะ ทุกอย่างเนี่ยที่เตรียมไปเท่าที่มีแล้วจำเป็นก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยไม่สามารถใช้ยาบางอย่างได้ เพราะมันอันตรายมาก ใช้ยาเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวแม่ข้าวหอมจะรีบไปนะคะ ให้ความช่วยเหลือเด็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแม่ข้าวหอมจะทำอะไรบ้างใน1วันที่แม่ข้าวหอมจะต้องไปบ้านของพี่ต้อยนะคะ เราถึงบ้านพี่ต้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ที่ที่แม่ข้าวหอมเคยดูแลแมวเห็นไหมคะ เด็กๆมารอกันแล้ว นี่พี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยของเราค่ะ ผู้ใจดีของเรา ไปเราเข้าไปในบ้านกัน แม่ข้าวหอมมาถึงแล้วนะคะ แม่ข้าวหอมเข้าใจผิด นึกว่าแม่เด็กตาย แม่เด็กยังอยู่นะคะ แม่เด็กยังอยู่ แม่เด็กไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แม่ข้าวหอมเข้าใจผิด
ตัวตายคือไข่มุกไงคะที่
อ๋อ
FC ที่เอาตัวนี้มา ตัวแรกอะก็เอาไข่มุกมาให้ก่อน และไข่มุกเนี่ยก็คือตัวที่พี่เอาไปรักษาแล้วหายแล้วนะ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้เล่นกันไปเล่นมาก็เป็นเอกเป็นเอกแล้วคืนนั้นน่ะ
อ๋อ
ดึกแล้ว ดึกแล้วก็ จะทำยังไงก็จะไปเอกชัยอะสิ3 ทุ่มแล้วน่ะ เอกชัยก็ปิดอีกแล้วจะทำยังไงก็ต้องหิ้วกลับมา หิ้วกลับมารอเช้ามันไม่รอ
อ๋อน้องเป็นหวัดแต่ว่าน้องผอมมาก
น้องไม่กินไงตัวนี้ตัวที่สาม
แล้วกินนมแม่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้กินป้อนป้อนเอาใส่เซเล้งอาหารป้อน
ป้อนเอา แปลว่าแม่ยังเล็กมากอะแม่ไม่แข็งแรงแม่ยังเล็กเกินไปอะค่ะ เพราะว่าดูจาก
ตัวที่สาม
ดูจากแม่แล้วเนี่ย คือแม่ยังเด็กมาก
อืม
แม่ยังเด็ก่มาก
ใช
น้ำนมไม่มีแน่นอน 100% แล้วแม่ก็หน้าทางท่าทางจะแบบ
เป็นหวัดนี่ก็พาไปรักษาแต่ค่อยยังชั่วแล้ว
โอเคก็ปุ แม่เคยไปหาหมอยังคะ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
อืม ไปแล้วแต่ลูกอ่ะเป็นเป็นหายหายลูกลูกลูกกับเป็นเป็นหายหายเรื่อยไง
อืม
เนี่ยตัวนี้เป็นเยอะตัวที่สามตัวเล็กสุด้
โอ
ยังลืมตาได้
โอ้ยังโอเคอยู่พี่
เหรอ
ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาพ่นยากันแล้วก็โอ้ยน้องยังเดินได้ยังพอมีแรง ยังได้เพราะว่า เจ้าสี่กุมารแรกๆก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
โอ้ยยังโอเคค่ะพี่ถ้าน้องเดินได้ขนาดนี้น้องไม่ โอเคเลย
อืม อืมเนี่ยมันไม่ได้กินก็เลยเอาอาหารป้อนเขาเมื่อเช้านี้เพราะว่าเขาคิดว่าเขากินนมไม่ได้
โอ้น้องยังแข็งแรง
ไอ้สองตัวเนี่ยกินแย่งกินหมดนมมาดูสิเห็นไหมจองแม่
อืม เดี๋ยวเรามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ป้อนยา อ๋อค่ะลูกค่ะหนูโอเคค่ะลูก
เสียงดังเสียงดังด้วย
หนูหายแน่นอนค่ะคนเก่ง คนเก่งเอาเครื่องพ่นยาค่ะใช่เอาเครื่องพ่นยามาแล้วหนูหายแน่นอนค่ะลูก
ดูสิ
ค่ะสัญญาค่ะลูกค่ะหนูหายนะคะคนเก่งนะคะ ค่ะโอ้ย
พูดมาก
หายแน่นอนค่ะ
อืม
โอ้หนูหายแน่นอนลูกแม่ยังเด็กเกินไปค่ะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยยังไม่ให้นมลูกกินอีกต่างหาก
อืม อืม ไม่เขากินไม่ทันไอ้สองตัวนั้นสองตัวนั้นกินเยอะเห็นไหมล่ะดูจองไว้หมดเลยไอ้นี่มัน่ไม่ได้กินอ่ะพี่ก็เลยตัดสินใจป้อนเขาเอาอาหารป้อนเมื่อเช้านี้เพราะว่าดูสภาพแล้วไง
ใช มาลูกมาโอเคหายค่ะพี่แม่ข้าวหอมดูแล้ว
รักษาเอง
ไม่เป็นไรมากค่ะ
ปิดไว้จะได้
ตอนนี้เด็กๆกลับมาบ้านแล้วนะคะ แม่ข้าวหอมก็ทำการพ่นยาให้เด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะน้องที่ป่วยมากๆนะคะ ก็ขอให้รอดนะคะขอให้รอดให้ได้นะคะส่วนอีก2ตัวก็คึกคักกับการพ่นยามากมายตีกันใหญ่เลยค่ะ คึกคักกับการพ่นยามาก นะคะแม่ข้าวหอมเอาเครื่องพ่นยาจากที่บ้านมานะคะ มาไว้ให้พี่ต้อยใช้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องตัวเล็กที่สุดนะคะผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ เราจะต้องหายให้ได้นะคะ รอดค่ะแม่ข้าวหอมเชื่อมั่นว่าทุกตัวอยู่ในนี้ต้องรอดนะคะต้องปลอดภัยนะคะ สองตัวเนี่ยเขาน่าจะโอเคแต่ว่าตัวเนี้ย
อืมก็เนี่ยดูสิ
สองตัวนี้ยังไงก็รอด100%แต่ก็ยังต้องพ่นยาอยู่เหลือตัวเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดู วิกฤตมาก
เดี๋ยวต้องเอา
ให้ไฟนะคะแล้วก็ ต้องแยกน้องออกมาเพราะว่า อีก2ตัวซนมากถ้าเกิดทับไปแล้วยุ่งเลย ต้องรอดลูกยังไงต้องรอด